มองกล้องมองกล้อง ใช่ไหมครับ ขณะเกิดเราไม่รู้ตัวใช่ไหม กลัวป่ะ ไม่กลัวนะ เห็นไหมเด็กหญิง รายงานตัว 9119 เร็ว
มาจากที่ไหนกัน
จากที่ไหน โอเคมาทำอะไรที่นี่
รู้ไหม
เครื่องจำลองแผ่นดินไหวนี่อันนี้เครื่องจำลองแผ่นดินไหวนะกรรมสถานแห่งประเทศไทยโดยยุววิศวกรร่วมโดยกับโดยดร.สุทธิศักดิ์สอนรำกับดร.ธิดารัตน์ร่วมกันนะครับซึ่งเป็นวิศวกรยุวะมันขยับโดยที่ประมาณ7ลิตรเลย7มาตราลิตรเลย 5.5 นี่บ้านพังแล้วถ้า7นี่ล้มเลย ยืนนี่หนูใส่แล้วมายืนนี่ ไปเพราะอะไรเปล่า
การเตรียมตัวของเราอย่างไรมีความพร้อมเช่นอาคารจากการออกแบบอาคารตั้งแต่วิศวกรรมนะครับระบบการกำหนด ในพื้นที่ควบคุมว่าเป็นความเสี่ยงแห่งการเกิดแผ่นดินไหวเราจะต้องกำหนดรูปแบบของอาคารที่จะต้องออกแบบที่สามารถที่จะล้มได้ในขณะเกิดแผ่นดินไหวต้องมีการยึดติดไม่ให้ล้มนะครับแล้วก็ของที่วางบนความเสี่ยงของพื้นที่สูงเนี่ยอาจจะมีเหตุการณ์ที่สามารถหล่นได้เวลาเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยพวกเราเองจะต้องรู้ว่าเราควรจะอยู่ในลักษณะแบบไหนเช่นถ้าจะออกจากอาคาร
กับตนได้ถูกไหม โอเคขอบคุณครับ เห็นไหมครับโอกาสที่อาจจะช็อกตบมือด้วยตบมือไปด้วยตบมือไปด้วย เฮ้ยหลบ แล้วก็มีกระเด้งขึ้นด้วยนิดนึง ทีนี้ขณะที่เกิดบ้านเนี่ยอันนี้ โยกขนาดเนี้ยจดไปด้วยนะเผื่อกลับไปเนี่ยคุณครูถามว่าเครื่องนี้จำลอง มันไหว อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูขณะที่เกิดเป็นไหวนี่เราไม่รู้ตัว นะครับเราไม่รู้ตัวพอเกิดเสร็จแล้วมันสามารถจะเกิดขึ้นอีกต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ทำตัวให้เล็กลง ปกป้องศีรษะ ย่อตัวลง โค้งลงเล็กน้อย ไม่รู้เกิดตอนไหน ใช่ไหม
ได้ป่ะ
ลองได้
อย่าลืมนะ ได้
หมอบลงดิหมอบลง
การขยับตัวเราจะต้องก้มลงต่ำนะครับโอเคดีมากให้ตอบได้บ้าง เพราะว่าทุกครั้งที่เกิดแผ่นดินไหวมันมักจะเกิดอะไรนะอาจารย์
เกิด after shock
เกิด after shock
เกิด after shock ตามมา
นะครับ ครับการเกิดแผ่นดินไหวมันไม่ได้เกิดครั้งเดียวนะเพราะว่าการขยับตัวของเปลือกโลกเนี่ย
7 คน
มุมนะฮะ
ให้อยู่ห่างๆกันเพราะว่า
เพราะว่า